Hifu Ultra Lift MPT มีมากถึง 10 หัว ยกกระชับทันทีหลังทำมากถึง 20-30% แล้วเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับเขาก็จะมี 3 handle ด้วยกันนะครับผม อันนี้จะเป็น handle ที่ 1 2 แล้วก็เป็นหัว circular วิธีการใช้งานเครื่องนะครับ ก็คือยก handle ขึ้นมา ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็1นะครับก็จะบุขนาดความลึกของตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะตรงกันเนาะเป็น 6 มิล ตัวเครื่องสามารถตั้งค่าพลังงานสูงถึง 2 จูลแต่ผมจะกดให้ดู อ่ะแล้วก็อันนี้จะบอกว่า remain คือช็อตคงเหลือ current คือที่ใช้ไปแล้วถัดมานะครับ อันนี้จะยิงได้แบบเป็น single แล้วก็ repeat นะครับ ในช่วงของ repeat เนี่ยเราจะปรับค่าเวลาหน่วงได้ อ่ะนี่นะครับ จะปรับได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 1.0 sec ก็คือเป็นวินาที ถัดมานะครับ ไฮไลท์ของเครื่องตัวนี้นะครับเขาจะมีโหมดการยิง 2 รูปแบบ จะประกอบไปด้วย 1 normal mode นะครับ normal mode ก็คือเป็นช่วง dot เว้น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  dot เป็นเหมือนกับ HIFU ทั่วไป ความแตกต่างเขาจะเป็น mpt mpt คือ dot เส้นตรงเส้นเดียว แทนการร้อยไหม 100%แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี การฟกช้ำครับ recovery นะครับ ก็คือหลังทำทันทีใช้ชีวิตได้ปกติ ตัวเครื่องของเรานะครับเขาสามารถปรับ length ก็คือระยะยาวของพลังงานเลเซอร์ โดย 25 มิลก็คือตามขีดนี้ อันนี้คือ maximum 25ครับ minimum ก็คือ 5 ถัดมานะครับเขาจะมีการ set up ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะปรับเสียงผมรูปแบบการใช้งานของเครื่องต่างๆ ตัวเครื่องนะครับเขาจะมีหัวที่หลากหลายนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ handle ที่เป็น handle ปกติ จะประกอบไปหัว Fat เนาะ จะประกอบไปด้วย 13 9 6 ครับ ถัดมาจะเป็นหัวเอาไว้ยกกระชับ หรือว่ายิงบริเวณ lower face จะมีหัว 4.5 3.0 ส่วนถัดมาจะเป็น superficial skin ประกอบไปด้วย 2.0 กับ 1.5 ถัดมาจะเป็นความพิเศษนะครับ เป็นหัว circular ให้ 3 ขนาดความลึกด้วยกัน จะประกอบไปด้วย 1.5 ครับ 2.0 แล้วก็ 4.5 ตัวนี้จะเหมาะสำหรับยิงนะครับ skin booster ต่างๆ ทำให้งานผิวละเอียดแน่นขึ้น ยกกระชับได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นซอกเล็กๆครับ เช่นร่องน้ำหมาก หางคิ้วครับ รวมถึงบริเวณใต้ตา ตัวนี้จะตอบโจทย์กับงานผิวได้มากที่สุดครับผม ตัวเครื่องของเราจะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ เวลายก handle ตัวไหนเขาจะอ่านค่า handle ตัวนั้นนะครับ อันนี้ผมยกตัวนี้เสียบกลับเข้าที่เดิม ยกตัวนี้ นะครับ 4.5 ตรงกันนะครับ เสียบกลับเข้าที่เดิม ถัดมาจะเป็นหัว circular นะครับ ยกขึ้น เสียบกลับเข้าที่เดิม ดังนั้นนะครับจะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบระบบมีปัญหาในภายหลัง เพราะว่าเขาจะอ่านค่าตามหัวที่เราได้ยกขึ้นมานะครับผม พลังงานเสถียรมากๆนะครับ เสร็จงานไวครับ ยกกระชับได้ดี เห็นผลลัพธ์จริงนะครับ หลังทำทันที 30-40% อยู่ได้นาน 6-7 เดือนครับผม ความคุ้มค่าของเครื่องตัวนี้นะครับ จะคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าด้วยจำนวนช็อตที่ให้ถึง 200,000 ช็อตนะครับ ดังนั้นนะครับจุดคุ้มทุนหรือ break even point ของทางผู้ประกอบการ จะอยู่ที่ไม่เกิน 1 เดือนครึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะคืนทุนแล้วผม อันนี้ต้องขอฝากผู้ประกอบการนะครับ พิจารณาเครื่องของบริษัท Value Aesthetic ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ